สวัสดีจ้า มันบ่บ่มีหยังทำกะนี่แหละจ้ะทุกคน ไอ้ชำดอกไม้ต้นไม้ใส่กระถางแบบน้อยๆแบบนี้ไว้จ้ะทุกคน เวลาเราอยากเอาไปตั้งประดับมุมใดเราก็เอาไปตั้งได้จ้ะ อันนี้สิมาแยกอันอิหยังก็เขาเอิ้นต้นอิหยังก็นี่ไหมจ้ะ มันแหย่กันอยู่ค่ะ เอาเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้บัด โอ้ติดให้บ่ล่ะคะทุกคน มันแหย่กันอยู่ตรงนั้น โอ้ย ออกมาเป็น ออกมาเป็นกระถาง อันนี้เขาเอิ้นอะไรอิหยังก็ ลิ้นมังกรแบบลิ้นมังกรแคะแม่เจ้าทุกคน เอามาใส่กระถางไว้แบบนี้แล้วก็ปลูกง่ายๆเลยจ้ะ แล้วก็เอาก้อนหินวางไว้บ่ให้มันขยับเขยื้อน วางประดับน้ำโต๊ะเก้าอี้ไปเสียจ้ะทุกคน เต็มบ้านให้มันขายนี่ก็เปิดสวนได้เลยนะ ต้นดอกไม้ต้นอะไรเนี่ยนี่จ้ะหากระถางสวยๆมาวางนี่ก็ได้แล้วจ้ะทุกคนหนึ่งกระถางซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วเลยเนาะห้าสิบบาท <laughs> สิมีคนซื้อบ่ล่ะจ้ะทุกคน น่ารักเนาะ น่ารักบ่จ้ะ นี่ เอาหินไอ้พวกนี้มันปลูกง่ายเลยจ้ะทุกคน มันงอมมันแงมันก็ติดแล้วนี่จ้ะ น่ารักเนาะ ชมเลยค่ะทุกคน สวยเนาะ